แม่เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีกางเกงเลอยู่สักตัวหนึ่งในชีวิต <laughs> ในตู้เสื้อผ้านะทีนี้บางคนเอ๊ะเราใส่ยังไงดีแม่ก็มาแนะนำอันที่แม่ใส่ประจำว่าแม่ใส่แบบไหนนะคะเวลาที่เราใส่กางเกงเลมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่กางเกงเลมันจะเป็นอย่างนี้กางเกงอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีผ้ามีสายผูกใช่ไหมสายอยู่ข้างหลังอย่างนี้ใช่ป่ะอ่าที่แม่ใส่นะคะแม่ก็ใส่อย่างนี้พาดมาอย่างนี้เหมือนผ้าถุงอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็เกี่ยวไว้อย่างนี้ อันนี้ตัวสายมาเราจะทำไงดีอ่าก็มีหลายแบบเราอาจจะอย่างนี้ แล้วเราก็ไปผูกข้างหลัง แบบนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าเราเอวเราเล็กใช่ป่ะ ถ้า <laughs> เราเอวไม่ใหญ่มากอ่ะก็ผูกอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็แน่นหนาดีหรือมันไม่สวยใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องเป็นคนแบบมีโบใช่ไหมอ่ะเราผูกข้างหน้าอย่างนี้ปุ๊บผูกอย่างนี้เป็นโบ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นโบสวยงามหรือ ไม่เป็นโบก็คือ นี่อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อันเดียวแบบนี้ก็ได้ ง่ายๆนะคะทีนี้เราก็ใส่กางเกงเลได้อย่างสบายใจไปไหนไปกันไม่หลุดแล้วค่ะ